ไม่สองโลนะ โอ้พี่น้อง โอ้โหเป็นบักหลุดซุ่มเขาเลยนะ <laughs> ไม่แห้งน้ำแตกพูดวะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเมื่อนี้สิพามาสู่ปลาครับผม บ่อปลากับประมาณหนึ่งงาน อีใส่เวลาอยู่ประมาณจากมือคอยติดตามกันไปครับผม แต่ตอนนี้กันไปตั้งสูบกันก่อนครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ขายั่งเนี่ยนั่นละ ต่อไปมันที่เป็น ถ้ายั่งสีดิน
เออพี่น้องครับ มาก็ต้มปลาครับ ต้มปลาใส่หมดแดง น้ำกับท่านแห้งง่ายหรอกครับอันนี้ปลามันเต้นถึงมุ้งครับ
เอาไปเป็นสามโด
อืมปลากระโดด บรรยากาศดีๆครับอยู่ตรงไหนตรงนะ นี่ก็ ผู้นี้แหละครับมาแล้วที่นี่ก็เลยสูบเลี่ยงเลย
หัวสุกแค่นะสุกแค่
สูบเลี่ยงเลย
มันคือว่าคนลงแน่
สุกแล้ว สีมึงด้วย
ขึ้นป่าได้ไหมสิหัวช่องมันยังเป็นอย่างนี้
เดี๋ยว เปื่อยแล้ว เป็นขนมเส้นได้บัดเนี่ย
เอามาดินะ
จัดไป เอาครับ โอ้มาเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องป้องฝ่ายสุภูสุคน <laughs> หันวุดคือแซ่บหลาย
ใช่ไหม
ต้มปลาครับเบอร์
เขาเศร้าเนี่ยเขาเศร้า
เขาเศร้า บ่มีอีกหาหาบ่มีอีกแล้ว
แซ่บไร
บักสองสาวนี่ละบัก
หากินยากหากินยาก
แดงนะครับ
ปลากับท่านแห้งแล้วครับ กินข้าวไปก่อน
ปลาไข่นะครับปลาไข่ไข่มดแดง
อืม
ปลาไข่แล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
เอานะ ปลาไข่ปลาไข่
จะได้อีกข้าวต้นนึงอ่ะ
อืม เหรอ
นี่ดิต้นบักกุ้มอ่ะ อืมเอาแบนแบนแบน โอ้แบนใส่อะลังนกวะน่ะ
กินกันได้ไม่นาน
<laughs>
กินแล้วก็พักผ่อน
อูปีมีจากอู
อืม มาคืนแค่ไปอย่างที่เบิ้ลมากินกับปลานะ
ไป
ตลาด
ไปไปละถ้ามันรถก่อนอยู่บ้านเนี่ย ไปยังไม่ได้
มันนักโยเลยบ่
ไม่
มันก็ว่าใส่หลายใส่หลายมันไม่เห็นใส่
ฮะ กิน
เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินเขานะ
อืม เอาเลยไหน
<laughs> ในกล้องนี่ละ
มามาพี่น้องมามามาเขาเศร้าเขาเศร้า
อืม เขาเศร้า
ขอข้อเสียง
อืมมีร้านย้ำกินน่ะ หิวคัก
เขาไม่ได้
มีแค่เราบาสือ
สวัสดีครับ โอ้ระยองครับระยอง
จะแก้ที่นี้บ่สำนักนี้อ่ะ
อืม
ไปยังไปกินหลายเดือนหลายเดือนนี่ฮะ
มาแม่ไฟเลี้ยงขี้ปลา ต้มปลา
อ่าพอเลี้ยงบ่ต้องอยู่อย่างดอกใครเบิ่งในโทรศัพท์เอา
อืมยึดไปไหนไป
โอ้ย
เอาคือกินเหล้าแล้วคือว่าอยากเข้าสิเนี่ย
อยากสูบปลาสักหักว่าน้อย
อ๋ออันนั้น
อาสิบเพิ่ง
แม่นบอยว่าในโทรศัพท์ได้เนี่ย
มันไม่ดีดอก
ไว้หน่อยไว้หน่อย
ปลาล่างกับไฟหัวผู้ดีกว่า ที่ความน้อย
ไปไหน
ครับ
มันประหลาดนอนอยู่เนื้อเป่าอย่างง่ายอยู่เนื้อไปไหนรู้
เมื่อเมื่อผมไปเอาน้ำมันมั้งเลย
ไปงัวแล้วเดี๋ยว
อืม
นอนอยู่ไหนก็น่ะ
ครับ
เดี๋ยวเกี่ยวไปแล้วเดี๋ยวเกี่ยวไปแล้ว
ตามนะ ฮะ
เดี๋ยวเกี่ยวไปแล้วน้ำหัวแล้ว
แบบ
ครับเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับกินข้าวกันครับ
ไอ้เอาเลี้ยงก่อน
เอาครับตอนนี้บ่อเฮากำลังแห้งครับ ได้ปลานิลยังครับเนี่ย
สามมือสองคืน
สามมือสองคืน เบิ่งปลาครับ ปลานิลใหญ่เด้
อันนี้เนี่ยตัวเดียวมั้ง ไม่ใช่ดอก
เอ๊ะโอ้ปลานิลน่ะ
นี่แนวหากินง่ายครับแนวหากินง่ายมาปล่อยนี่ละ
ใส่สวย เอาเอาอีกตัวหนึ่งจึ๊ก สามมาเจ้
สอง
เดี๋ยว
หยิบมือ
หอยจูบป่ะ แม่งมันนำบอกหอยเซอรี่เลยบาดเนี่ย แม่งน้ำมองนี่ก็แตกว่ะ พี่น้องเอ้ยทายแต่ย้ำกินเขาไรกะสิเบื่ออีกแหละจับปลาให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย <laughs> เตะกับเตะไง หอยจูบป่ะนะ
หอยเชอรี่
เอ้ยปลาดุกครับใส่สวย บ่ถึงเป้านั่นวะเนี่ย
บ่
<laughs>
ขาดทุนยับ น้ำมันเบิดพันหนึ่งแล้ว
มันเบิดพันหนึ่งค่าเราเบิดสาม
ถ้าเราเบิดสามพัน
<laughs>
ก็ไปไปรักษาผิวอีกหรือเปล่าเนี่ย ค่ารักษาผิวอีกสองพัน
น้องมือสาวรอใต้ขอนนะ
ผมมาไปกันว่า ดังหลายอ่ะ
เอาเลยอีกบ่ตำนานเลยครับกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับ
เดี๋ยวหอยหนาหลายใช่ไหมเฮ้ยของหอยยังไม่เปิด
นี่เขาว่ามีกระดูกวะ
หมก หอยนะหอยนะจับไปเลย <laughs> ไอ้ฝากแม่เท้า
โอ้ยปล่อยทั้งดงเบิดมาเนี่ย มีแก้วมีแก้ว เอาป่าไปขังแล้วเนี่ย
บักเตกไงครับ ไอ้บักสองโลนะ
ใส่โหลพี่น้องใส่โหล
โอ้บ่แม่นบักหลุดซุ่มเมาด้วยนะ <laughs> ไม่แห้งน้ำแตกพูดวะ ครับ
โอ้โหดีแท้
บ่
รถไม่ไม่บาทนะ หลักไม่ไม่บาทนะนะวัน
ป่าอยู่ในโกนครับ เพิ่นกำลังสีแง่บ่ฮู้ว่าสิออกหูใดนะ เออเออเออเอาเอาเอาเออเออ เออว่าได้กินบาทนี่ได้กินบาทใดแล้วเว้ย เก็บบักหอยจูบไม่ได้หำ เดี๋ยวจะเอาเชอรี่ไร ไม่เผาได้เด้ หอยจูบกับก้นแหลมๆนะหอยจูบอ่ะ
อย่าพี่น้องเอ้ย
ว่ะ
ไอ้ดุกไอ้ดุก
ไอ้ดุกใหญ่
อยู่ในขวน
เนื้อไส้กับมีเนื้อจับปลากับมีทางอันมันเดียว สางน้อยๆมันก็เลยมีอันเดียว
แอน
เบิ้งน้ำมันอีกบ่อนึงเขากำลังที่แห้งได้จับอีกแล้ว <laughs> มันไหลแตกจากจากมาดูพี่น้องมาดูโอ้ ปลากับยุพุแล้วครับ น้ำมันบ่ทันแห้งดี ในเพิ่นก็ค่อยๆไล่เก็บกันไปครับ
ฮะ แม่ก็เอา อ่ะ ป่าน้อย
บ่
ตาผืนไปน้ำไม่ง่ายไม่ง่ายคำอยู่ไปใกล้คนกับแค่บนพด ตาผืนไปน้ำไม่ง่ายคำอยู่ไปทางสุดแขน
มันลงเนอะเมื่อคืนเนี่ย
มันลงมันเกินนะ
พอผมสูบน้ำนี่มันแห้งมาลงไม่เพียเบิดอ่ะ
หัวป่านะเนี่ย
บ่ได้ไปเบิ่งของเพิ่นแล้ว
เออมันยืนตรงนั้นมันมันแขนบ่ อ่า อ่า
มันลงมันลง
อืม
ครับฮะ เล่นกันกินเขาแล้ว <laughs> เอาท่านผู้ชม
พี่น้องพี่น้องเปรียบพี่น้อง
เอ อ สองโล
ใส่โลใส่โล
จัดไป นะครับมันนี่ก็ออเดอร์น้อยๆ ใส่ไงอยู่นี่มันแบบ
ใส่โลครับใส่โล
ใส่โล ตัวนี้น้อยๆ
งานครับ วันนี้เจ็บครับวันนี้เจ็บ รอติดตามด้วยกันนะครับผม
อืม มื้ออื่นเศร้าเราค่อยเก็บอ่ะ
งานครับ
มันคำแล้ว
ทำแล้วทำแล้ว
อันนี้บ่มีบังคังครับ
แล้วยิกยุ่มนาย
มาเด้อพี่น้องครับผม
จะยิกยุ่มยัง
เข่าติบเดียวนี่แหละ
เออมา
อืม
กองเขาน้อย
กองเขาน้อย
ขาไป
ขาพ่อนี่นะนั่งข้างเนี่ย
โอ้ย
ข้าวเจ้าก็มีนะ
อืม เบิดแล้วบักตุยกินเบิดแล้ว นะครับ
ผมคนนั้นมาครับผม
กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ
ไปซื้อบ้านกู
เสียกับหมาเสียมาเบิ้งว่าเขากินข้าวยัง
ธุรกิจนะครับ
เออ
กันเลยนะขายแล้วเกิด
หาหมูเรียนให้รู้
<laughs>
หาหมูเลยนะร้อน
ครับ
หมื่นเหรอหมื่นพร้อมแล้วหมื่น
กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ
บ่มีหยังดอกต้มปลาข้อใหญ่กินเล่น
ต้มปลาข้าวงี้เห็น
กับหมกปลาซิวกินเล็ด
จะกินข้าวครับแง่หลายหมูเดียวมึงหนาเด้
บ่มีแต่เอียนละเอียนบ่ได้
อืม เอากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ ปลากระหาให้เบิ้งแล้วข้าวก็กินให้เบิ้งรอบรอบสามแล้ว
เดี๋ยวมีแหลมบ่ ลง
จัดไปครับ
แป้งแล้วว่าหูยันหลาย
ครับพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วพาไปจับปลาครับ ค่อยๆย่างไปน้ำกันนะครับ ดินแก่นอยู่ครับ พี่น้อง เอา ซ่องปัญหาหนูหากบแล้ว
โกนลายพี่น้องโกนลายมันโกนนั่น
โอ้มันอยู่น้ำหู
โกนไม่จานไม่จาน อยู่น้ำโกน
โอ้
มันนี่จักจากไหนพวกเนี่ย
มึง พูน น้ำของเพิ่นก็แห้งมาบ่
ตามสู่ไปเพิ่นละครึ่งนึง
เอา จับปลาสลิดให้พี่น้องมึงเนาะ โอ้มึงแม่แปดแสนหาครับ
เนี่ยเสียบนะ
ไซส์ใหญ่ไซส์สวย โอ้ขันพี่น้องอยู่ใกล้ๆเนี่ยมาแวะมากินน้ำกันได้ครับขันบอสเซอร์ หืมหืม
ปลาสลิดพี่น้องเอ้ยพูดละ หลายหลายเอา
หืม
ดูครับ
ปลาตองปลาทันกาย
จีบหัวก็ย่ามันตาย มันนั่น ปลาดุกไปเลยว่าปลาดุก
อยู่ในไม้เลย
ปลาดุกอะ
แม่น ถ้าบ่ขนขึ้นก็เพื่อขนลง
ทั้งปลาดุกทั้งปลาสลิดนี่นะ
โอ้เป็นจังบุญตาพี่น้องปลาขาว ตัวแรก แต่หมกปลาซิวแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
รถรถเบิ้งมันขึ้นบ่ น้ำมันขึ้นบ่
โอ้ผมกระท้ายให้บ่ทันจับแล้วครับผม ให้ผมวางกล้องหมดแล้วครับผมจะได้จับ บ่มีบ่องตั้งกล้องหรอก เพิ่งเพิ่นจับก่อนครับ มันเอาไว้แล้วดอกมือเนี่ยมันคำแล้วพี่น้อง
แม่นหมื่นพุ่นละ
เงินพุ่นละเด็กคอร์ดอีกอันนี้เขาก็
แม่นนะ อะไรบ่ได้วะ
บ่มีบ่มีมือแทง มาแล้วครับ หาแนวมาใส่
ปลาไม่ได้เบิด
หืม อยู่ในซุ้มในแทงจับยากพี่น้องเมืองเพียง เอา ไอ้ดุกไอ้ดุกโอ้ก้อยเนาะพี่น้องเนาะก้อยเนาะโอ้พี่แซ่บปลาดุกหน้าเนาะ อืม เออ
หัวหน้าขึ้นด้วยบ่
เอาเอา
ผลิตอ่ะ
โอ้
เบิ่งลูกกูล่ะ
เหรอ สวย
โอ้
สลิดไงโห
ครับ
ไงมันตาย
ตัดเพชรนึงก็กูล่ะเจ้าบนรู้พี่น้อง้
โอ โอ
เย้
้ โอ้ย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 
กูล่ะ
เอาเอาเอาอีกจับปลาสองมือ เอาดู
เย้พี่น้อง
โอ้ อ่อนซ่อนแห้ง นี่บ่นอนซีบ่
โอ้ไปยังน้ำไปสลิดบ่ฮะ
เอา
ฮึบฮึบฮึบ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
นอนซีโห
มันนั่นขอนเล่ามันขอนเล่ามือนะ
อืม
แต่ว่าหาก
คนกับคอนคือกัน
คนก็ขอนอยากกินหลายมืออยากกินหลายมือมักม้วน
เอาบ่เป็นหยัง ฮึอืม
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยสลิดอะ
โง่ เสียโยแล้วก็มาจับปลาซอยครับ เกิดขึ้นมาบ่เคยเห็นเราจับปลาแค่ได้เนี่ยพี่น้อง เสียโยเพิ่นก็ธุรกิจเพิ่นก็รับเหมา ก่อสร้างรับเหมาไฟ แล้วก็ ขายของเซเว่นอยู่สะพานสีครับ แล้วก็อันคาสิโนเนี่ยเอาให้เพิ่นฮู้จักบ่ add ไลน์บ่ เอามาเลย <laughs> add ไลน์มาแล้วดิ จัดไปครับ เสียโนตโกบอนเฮา เป็นโควิดจน
มันกักโต
กากโตเข้าบ้านบ่ได้ไปได้บ่ได้อยู่นี่แม่นเบิดกลุ่มเสี่ยงครับ พูดล่ะ จับปลาแหวนเบิ่งแหวนดูโชว์พี่โชว์น้องดู ไหนเบิ่งแหวนดู
แกนปลอม
ไหนเบิ่งดู
แถมขนม
เดี๋ยว
หลานซื้อมาให้ขนมห่อละห้าบาท
ทั้งต่อยทั้งแหวนหมดล่ะเสียโนดอ่ะ โอ้ เอาติดตามกันไปครับขออนุญาตจับปลาซอยเพื่อนครับผม ติดตามกันไปเรื่อยไปครับ คลิปนี้ยาวไก่อยู่แป๊บนึงครับผม ครับผม ปิดจ็อบบอนี่ครับผม ก็ รอติดตาม อี พี หน้านะครับผม อี พี นี้ก็ จบเพียงส่ำนี้ก่อนครับนี่ก็ เสียโยแล้วก็มาจับซอยครับโอ้ ได้ขึ้นมาหน่อยโลทั้งปลาเข็งทั้งปลาคอครับ นี่ก็ นี่
เอาจนค่ำครับมื้อเนี่ย
เอาจนคำเลย โอ้พี่น้องครับ เอา ทั้งกินข้าวกินน้ำ ทั้งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งก็ น่าจะ สนุกสนานในการจับปลาแล้วก็ การใช้ชีวิต ลูกชาวไร่ชาวนาครับผม ก็เป็นชีวิถีชีวิต ของคนอยู่บ้านเฮาอยู่บ้านอยู่ซองสงกรานต์นี่ก็ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนครับผม แต่ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็ให้ได้เบิ่งอันนี้ผู้ใดบ่ได้กลับบ้านก็ได้ครับผม
คนอยู่กรุงเทพกรุงไทยครับ
ก็ ครับ อาจังสั้นละครับผมติดตามกับ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ